สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องจ่าแซม ชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็จะ พามาเบิ่งรถในตำนานครับ รีวิวเนี่ยรีวิวเนี่ยพี่
บ่ล่ะเออนี่อยู่
เพิ่นว่าจะจะขายครับนี่ ขายเท่าไหร่พี่นี่
สองพันห้า
สองพันห้าครับพี่น้องเป็นตาเอาบ่ เป็นตาเอากดหนึ่งครับคอมเมนต์มาเนี่ย
ไม่สุดบ่
บ่ครับอันนี้ ช่องผมครับนี่ช่องผม นี่ครับซี่หมูพี่น้อง เฮ็ดไม้นี่งามขนาดนี้นี่ รถ คันไผมากวินเทจนะครับเด้อนี่ครับซี่หมูตัวนี้เลย รถโบราณครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ เดี๋ยวมาล่างครับจอดจอดไว้โดนครับคันนี้
นี่อยู่ตัด
เครื่องยังบึ้มอยู่เลยครับนี่
ตัดได้เบิ่งบ่
ตัดตัดล่องมึงนะพี่ตัดล่องมึงเนี่ย ตึมมาพี่น้อง โอ้ ปิดยังไงละบาดนี่ เป็นไงพี่น้องระบบ สัมผัสได้นี่ สตาร์ทบาทเดียวพี่น้องนี่ <coughs> เครื่องยังบึมบั่มอยู่ครับนี่ สวยงามเลยทีเดียวครับสองพันพี่น้อง ติดต่อผ่านช่องผมมาเลยใครอยากได้ แต่ว่ามันรถผมดอกรถอ้ายผมครับ <laughs> เอามารีวิวให้เบิ่งซื่อ ไปมักสะสมของเก่าของเงินกะ เบิ่งเด้อครับเด้อนี่ งามอีหลีพี่น้องคันเฮ็ดดีๆนี่ห้วย
ไปลง YouTube ดิ
รีรีวิวอันรีวิวรถครับพี่เป้ง เวียพี่วะครับ
Honda วาเว
Honda ว่าเวครับ เบิ่งเครื่องพี่น้องเบิ่งเครื่อง เครื่องเท่าไหร่ครับพี่นี่
หนึ่งสองร้อย
เครื่องสองร้อยพี่น้องเครื่องสองร้อย
ไล่ฟันเรื่องไล่ฟันร่างเครื่องไหม
เครื่องจีนไล่ฟัน
มันก็มีอะไร
ครับรับรองเทครับพี่น้อง อ่าให้สนใจก็ติดต่อมาด้วยครับเด้อ ขายบ่แพงครับขายบ่แพงคันนี้
สองพันห้าอยู่กินน้ำยา
ติดต่อสอบถามราคาได้นะครับ อันนี้ก็อันนี้ซื้อมาใหม่บ่ครับนี่ของเขาไหม
ของเขาไหมของเขาไหม
เค เอส อาร์ ครับพี่น้อง บ่วยว่าสิล้างรถปุ๊บฝนก็มาละพุ่น อันนี้ซื้อน้ำจานอดบ่ครับนี่
เป็นจานอด
เท่าไหร่ครับนี่
ห้าพัน
พ่อได้ขี่ไปให้ไปหน้าพี่น้องเอ้ยนี่แหละหาพันนี่พ่อซื้ออยู่ เวลาสิล้างรถปุ๊บกับฝนกับมาทันทีเลยพี่น้อง เอาเอาจั่งซั้นละครับพี่น้องคันไผสนใจก็ ติดต่อมาเลยนะครับ
เดี๋ยวมันแน่เนี่ย ที่ตรวจมัน คนคนนะวะ